ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลย ขอแนะนำเพจ INBLACKM TERMGAME รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง สอง ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน หมดเวลากับการเติมแบบเก่าไม่ต้องฝากใครเปิดแพ็คอีกต่อไป รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับระวังเพจปลอมกันด้วยนะครับโอเคผมก็สวัสดีกันอีกรอบเลยกันนะครับยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบสาม โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของคลิปนี้ทำการพูดถึงสิ่งที่จะถูกเพิ่มเข้ามาใหม่ทั้งหมดในการอัปเดตวันนี้ทุกคนหรือว่าสิ่งที่จะถูกเพิ่มเข้ามาใหม่หลังการอัปเดตในส่วนของวันนี้นะครับก็ไม่ว่าจะเป็นแพ็คนักเตะต่างๆทุกคนรวมไปถึงอีเวนต์การแจกฟรีที่หมดอายุไปแล้วก็อีเวนท์ที่จะเข้ามาใหม่นะครับก็มีอะไรกันบ้างเรามาทำการรับชมในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็เหมือนเดิมทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมแล้วกันนะครับเรามาเริ่มรับชมกันเลยทุกคน อย่างที่บอกไปนะครับว่าวันนี้ทุกคนเป็นวันพฤหัสนะครับก็มีการปิดอัปเดตกันอยู่แล้วเหมือนเดิมนะครับก็ถ้าตามปกตินะทุกคนจะปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าที่ผ่านมานะครับจะเปิดอีกทีประมาณช่วงบ่ายสามหรือว่า สิบห้านาฬิกาไม่รวมเวลาเลื่อนนะทุกคนย้ำนะครับว่าจะเปิดอีกทีช่วงบ่ายสามหรือว่า สิบห้านาฬิกาไม่รวมเวลาเลื่อนนะครับถ้ามีการเลื่อนก็อาจจะเร็วกว่านั้นหรือไม่ก็อาจจะช้ากว่านั้นตามปกติของ Konami อยู่แล้วนั่นเองนะครับสำหรับการเปิดอัปเดตในส่วนของวันนี้นะครับ เรามาดูแล้วกันนะครับว่าวันนี้ทุกคนจะมีอะไรกันบ้างที่ถูกเพิ่มเข้ามาใหม่ในส่วนของวันนี้นะครับก็มาเริ่มรับชมกันเลยแล้วกันนะครับเริ่มที่อย่างแรกนะครับสิ่งที่เราต้องเจอทุกวันอยู่แล้วคือในส่วนของ login bonus นะครับวันนี้ก็ พบเจอกันทุกวันอยู่แล้วนะครับสำหรับการล็อกอินครบเจ็ดวันนะครับรับไป หกหมื่น จี พี แล้วก็ห้าสิบทองหรือว่า ห้าสิบ eFootball Coin นะครับ ต่อมาอย่างที่สองคือ eFootball Festival นะครับวันนี้ก็มีการแจกฟรีกันอยู่แล้วทุกคนก็เดี๋ยวต้องรอดูแล้วกันนะครับว่าวันนี้นะครับจะมีการแจกฟรีเพิ่มเติมอีกหรือเปล่านะครับ รวมไปถึงในส่วนของนี่ทุกคนสำหรับ Guillermo Ochoa Present Campaign นะครับวันนี้ก็เดี๋ยวต้องรอดูแล้วกันนะครับว่าจะมีการแจกฟรีเพิ่มเติมอีกหรือเปล่าในส่วนของหลังการอัปเดตวันนี้นะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนต่อมาเรามาในส่วนของแพ็คนักเตะกันบ้างแล้วกันนะครับว่ามีแพ็คไหนกันบ้างที่หมดอายุไปแล้วก็แพ็คไหนที่คาดว่าจะถูกเพิ่มเข้ามาใหม่กันบ้างนะครับ เริ่มที่แพ็คแรกนะครับเป็นแพ็คของ Showtime ทุกคนสำหรับสัปดาห์ปัจจุบันหรือว่าแพ็คล่าสุดที่เพิ่งหมดอายุไปนะครับเป็นแพ็คของ Showtime พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับนำทัพโดยโมฮัมเหม็ดซาลาห์ทุกคนรูเบนดิอาสนะครับแล้วก็มาตินโอเดกานะครับก็ทุกคนเปิดได้ใครกันบ้างหรือว่ามีใครเหมากันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับแพ็คของ Showtime พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับและในส่วนของวันนี้ทุกคนสำหรับการคาดการณ์นะครับคาดว่าน่าจะเป็นคิวของ Showtime Skill หมายคนหรือว่า skill ของ Visionary Pass นะครับเพราะว่าใน Showtime ของแต่ละลีกนะครับมีมาให้เปิดครบทุกลีกแล้วนั่นเองนะครับก็ในส่วนของ Visionary Pass นะครับสื่อต่างประเทศครับทุกคนให้การคาดการณ์มาหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับนำทัพโดย ลูก้าโมริชครับทุกคนเควินเดอร์บอยนะครับแล้วก็แฟรงกี้เดยองครับสำหรับ Showtime ของ Visionary Pass หรือว่าการจ่ายบอลแบบวิสัยทัศน์นะครับ เรามาดูค่าพลังเวตันคร่าวๆกันบ้างแล้วกันนะครับเริ่มที่คนแรกนะครับเป็นในส่วนของ แฟรงกี้เดยองคนมาตำแหน่งของกองกลาง ซี เอ็ม เอฟ นะครับค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเก้า เลยนะครับสำหรับแฟรงกี้เดยองและต่อมาเป็นในส่วนของลูก้าโมริชนะครับมาตำแหน่งของกองกลาง ซี เอ็ม เอฟ ครับทุกคนค่าพลังสูงสุดทะลุ หนึ่งร้อย เลยนะครับสำหรับลูก้าโมริช และต่อมาคนที่สามเป็นเควินเดอร์บอยนะครับมาตำแหน่งของกองกลางตัวรุกหรือว่า เอ เอ็ม เอฟ ครับทุกคนค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อย เลยเช่นกันนะครับสำหรับเควินเดอร์บอยประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการคาดการณ์คร่าวๆของแพ็ค Showtime นะครับก็เดี๋ยวช่วงบ่ายๆนะครับจะทำการยืนยันให้อีกทีแล้วกันนะครับว่าจะมาตามนี้เลยหรือเปล่าหรือว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงคงจะทำการอัปเดตให้อีกทีช่วงบ่ายๆแล้วกันนะครับ ต่อมาเรามาดูส่วนของการ์ด Epic กันบ้างคนหรือว่าการ์ดของตำนานนะครับสำหรับแพ็คล่าสุดหรือว่าแพ็คที่เพิ่งหมดอายุไปนะคนก็เป็นแพ็คของพรีเมียร์ลีกอังกฤษเช่นกันนะครับนำทัพโดยแฟรงค์แลมพาร์ดกับคนพอสโคและก็ปาร์คชีซองนะครับก็มีใครเหมากันบ้างหรือว่าเปิดได้ใครกันบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ และในส่วนของการคาดการณ์นะครับสื่อต่างประเทศก็ให้การคาดการณ์มาหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับเป็นสามทหารเสือของทีมชาติเนเธอร์แลนด์ครับทุกคนนำทัพโดยรูทกุลิตนะครับมาโก้ฟานบาเทนและก็แฟรงค์ไรการ์ดนะครับอันนี้คือสามตำนานสามทหารเสือของเนเธอร์แลนด์นะครับ เรามาดูส่วนของค่าพลังเวตันคร่าวๆกันบ้างแล้วกันนะครับเริ่มที่รุดกุลิตนะครับตำแหน่งของกองหน้าตัวต่างทุกคนค่าพลังสูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยเลยนะครับเช่นเดียวกันกับแฟรงค์ไรการ์ดคนมาตำแหน่งของกองหลังเซนเตอร์แบ็กหรือว่า ซี บี นะครับค่าพลังสูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยเลยเช่นกันนะครับสำหรับแฟรงค์ไรการ์ดและต่อมาคนที่สามเป็นมาโก้ฟานบาเทนนะครับมาตำแหน่งของกองหน้าตัวเป้าครับทุกคนค่าพลังสูงสุดทะลุหนึ่งร้อยหนึ่งเลยนะครับสำหรับมาโก้ฟานบาเทนประมาณนี้เลยกันนะครับสำหรับการคาดการณ์ของ Epic Big Time นะครับก็เช่นเดียวกันครับทุกคนเดี๋ยวช่วงบ่ายๆนะครับจะทำการยืนยันให้อีกทีแล้วกันนะครับว่าจะมีใครมากันบ้างหรือว่าจะมีหน้าตาประมาณไหนกันบ้างนะครับสำหรับแพ็คของ Epic Big Time ที่จะถูกเพิ่มเข้ามาในเกมภายในวันนี้นะครับ ต่อมาเรามาในส่วนของ Player of the Week กันบ้างแล้วกันนะครับก็อย่างที่รู้กันดีนะครับว่าช่วงนี้นะทุกคนเป็นช่วงปิดลีกครับทุกคนหรือว่าช่วง Pre-season นะครับก็อยู่ในช่วงการวนแพ็กกันเหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นแพ็คของ N Costa Part หนึ่ง แล้วก็ N Costa Part สอง นะครับ ก็อยู่ในช่วงการวนแพ็คมาหลายสัปดาห์และคนก็เช่นเดียวกันกับสัปดาห์นี้นะครับว่ากันว่าน่าจะมีการวนแพ็คกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับแพ็คของ N Costa Part หนึ่งนะทุกคนหน้าตาคร่าวๆประมาณนี้เลยนะครับนำทัพโดยโมฮัมเหม็ดซาลาห์ทุกคนมัตไทเดลิกนะครับเดียบี้ โอตาวิโอครับทุกคนเบนจามินปาวาทุกคนเมมฟิสเดปายนะครับดานิโลเปเรราราฟินยาทุกคนเลียนโดทรอสซานะครับ เบนชีเวลทุกคนแล้วก็โจเซ่ซาอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับแพ็คแรกครับทุกคนแล้วก็เพิ่มเติมนะครับ มีโอเพนด้าทุกคนซีมอนนะครับฟิล์มปองอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับ แพ็คของ N Costa Part ที่หนึ่งนะครับก็มีใครรอนักเตะคนไหนกันบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ ต่อมาเป็นในส่วนของ N Costa Part ที่สองทุกคนก็อยู่ในช่วงการวนแพ็คกันเหมือนเดิมเช่นกันนะครับสำหรับ part ที่สองก็มีหน้าตาคร่าวๆมาประมาณนี้นะครับนำทัพโดยคริสเตียโนโรนัลโด เดแคนไรท์คนโดมินิกโซบอตไลนะครับโรเมลูลูกากูคนดานี่โอโมเออิบราฮิมาโคนาเต้ชาร์ลอตเทอร์เบกกับคนมาเซลซาบิเซอร์สกอตแม็กโทมิเนนะครับแดนนี่บอร์ดอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็อีกชุดหนึ่งก็คือเป็นชุดของสโมสรนะครับนำทัพโดยคิสซีเย่คนยานิคคาราสโกอลิซานดาอิซักนะครับบุกาโยซาก้าดักัสลุยและก็คอสติกอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้คือแพ็คของเอ็นคอสตา part ที่สองนะครับก็อยากได้นักเตะคนไหนกันบ้างหรือว่ารอใครกันอยู่บ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับคอมเมนต์คนไหนก็ขอให้เปิดได้คนนั้นแล้วกันนะครับสำหรับแพ็คของ Player of the Week นะครับและต่อมาแพ็คสุดท้ายคือแพ็คในส่วนของวันจันทร์นะครับก็สำหรับแพ็คล่าสุดนะครับเป็นแพ็คของ National Team Selection ของทีมชาติฝรั่งเศสคนก็มีมาทั้งหมด สิบเอ็ด คนเลยด้วยกันนะครับสำหรับแพ็คของทีมชาติฝรั่งเศสนะครับก็มีหน้าตาคร่าวๆมาประมาณนี้นะครับนำทัพโดยคิลิยันเอ็มบัปเป้อะไรประมาณนี้ทุกคนก็เปิดได้ใครกันแล้วบ้างลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ ก็แพ็คนี้ทุกคนอยู่กับเรายาวๆจนถึงวันจันทร์หน้าเลยนะครับและก็ในส่วนของการเปลี่ยนแปลงนะครับคาดว่าน่าจะเป็นแพ็คทีมชาติกันเหมือนเดิมนะครับก็ในส่วนของสื่อต่างประเทศนะครับให้การคาดการณ์คร่าวๆมาประมาณนี้นะครับก็ถ้าเป็นทีมชาติโปรตุเกสทุกคนก็จะมีหน้าตาคร่าวๆมาประมาณนี้เลยนะครับนำทัพโดยคริสเตียโนโรนัลโดอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับแพ็คของทีมชาติโปรตุเกสนะครับ และก็ถ้าเกิดว่าเป็นบราซิลทุกคนก็จะนำทัพโดยเนย์มาร์ เจ อาร์ ทุกคนเอดิสันโมเรสวินิซิอุสจูเนียร์อะไรประมาณนี้นะครับอันนี้คือการคาดการณ์คร่าวๆของสื่อต่างประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นแพ็คของทีมชาติโปรตุเกสและก็แพ็คของทีมชาติบราซิลนะครับย้ำว่าเป็นเพียงแค่การคาดการณ์เท่านั้นนะทุกคนประมาณนี้แล้วกันนะครับต่อมาเรามาดูส่วนของอีเวนต์การแจกฟรีหรือว่าอีเวนต์ที่มีการเปลี่ยนแปลงกันบ้างแล้วกันทุกคนก็บอกเลยว่ามีการเปลี่ยนแปลงเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เริ่มที่อย่างแรกนะครับเป็นในส่วนของ Starter คนหรือว่าการแจกฟรีเงิน จี พี อะไรประมาณนี้นะครับบอกเลยว่าแจกฟรีเยอะมากมายหลายแสนเลยนะครับอันนี้ก็หมดอายุแล้วเช่นกันในส่วนของวันนี้นะครับ ต่อมาอย่างที่สองคือทัวร์อีเวนต์ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับการแจกฟรีไอเทม change deal นะครับอันนี้ก็หมดอายุแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ และต่อมาอย่างที่สามคือในส่วนของ Challenge Event North Central America นะครับเป็นรูปภาพของกิเยโมโอชัวนะครับอันนี้ก็หมดอายุแล้วเป็นที่เรียบร้อยในส่วนของวันนี้นะครับ และต่อมาคือ Challenge Event ของ Legend นะครับการแจกฟรีไอเทม Up Skill หรือ Skill Training และก็ไอเทม change deal การเปิดแพ็คฟรีหนึ่งครั้งนะครับอันนี้ก็หมดอายุแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ปิดท้ายด้วย Challenge Event ของ Premier League อังกฤษนะครับวันนี้ก็หมดอายุแล้วเช่นกันนะครับสำหรับการแจกฟรี ห้าสิบ ทองหรือว่า ห้าสิบ eFootball Coin ทุกคนก็มีการแจกฟรีกันเหมือนเดิมในส่วนของวันนี้นะครับ และต่อมาคือการแจกฟรี ห้าพัน eFootball Point นะครับวันนี้ก็หมดอายุแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ใครที่ยังไม่ได้รับทุกคนก็ไม่สามารถรับฟรีได้แล้วนะครับเพราะว่าหมดอายุแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับรวมไปถึงการแจกฟรี หนึ่งพัน eFootball Point ของอันนี้เช่นกันนะครับวันนี้ก็หมดอายุแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ต้องรอดูแล้วกันนะครับว่าเมื่อเกมเปิดมานะครับจะมีอะไรเข้ามาแทนที่พวกนี้บ้างหรือเปล่าหรือว่ามีอะไรที่เข้ามาแจกฟรีเพิ่มเติมหรือเปล่าก็ต้องรอดูกันต่อไปแล้วกันนะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวช่วงบ่ายๆนะครับจะทำการยืนยันให้อีกทีแล้วกันนะครับว่ามีอะไรเข้ามาใหม่กันบ้างนะทุกคนประมาณนี้เลยกันนะครับหากผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Is it forward?